สวัสดีครับนักเรียนโอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ 22 แล้วนะครับมาดูกันเลย ข้อมูลแสดงจำนวนอะตอมของคาร์บอนของผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมครับที่ได้จากกระบวนการกลั่นน้ำมันดิบเป็นดังนี้โอเคนะเขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาแล้วก็จำนวนอะตอมของคาร์บอนมานะครับ จากข้อมูลข้อสรุปใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเคมาดูกันเลย เมื่อพูดถึงกระบวนการกลั่นน้ำมันดิบนะครับ เราก็สามารถมองออกได้นะครับว่าอันไหนเนี่ยเมื่อเข้าสู่กระบวนการกลั่นแล้วจะออกมาก่อนจะออกมาทีหลังขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับจุดเดือดจุดหลอมเหลวถูกไหมครับสารที่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำจะระเหยออกมาก่อนและสารที่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงก็จะระเหยออกมาทีหลังถูกไหม แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรล่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนอะตอมของคาร์บอนครับยิ่งจำนวนอะตอมของคาร์บอนมากมันจะระเหยออกมาได้ช้า แต่ถ้าสมมุติว่าจำนวนอะตอมของคาร์บอนน้อยอย่างเช่น3มันจะระเหยออกมาได้เร็วครับเพราะมันมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำดังนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราทราบจำนวนอะตอมของคาร์บอนแล้วเนี่ยของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเราก็สามารถเรียงได้นะครับ ว่าตัวไหนจะออกมาก่อนตัวไหนจะออกมาหลังตัวอย่างเช่นตัวที่น่าจะออกมาก่อนนะก็คือผลิตภัณฑ์ P ถูกไหมครับเพราะว่ามีจำนวนอะตอมน้อยมากก็คือ3มันจะระเหยได้เร็วนะครับ งั้นครูเรียงใหม่นะตัวที่ออกมาก่อนนะคือตัวด้านบนสุดนะครับก็คือ P ตัวถัดมาครับที่มีจำนวนอะตอมเท่ากับ9ครับก็คือ Q ถัดมาครับคือ R และอยู่ล่างสุดครับนะครับก็คือ S แบบนี้นะตัวที่ออกมาก่อนนะครับคือ P นะแล้วก็ Q แล้วก็ R แล้วก็ S ตามลำดับ และถ้าเรามาเรียงจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะ ตัวที่ระเหยออกมาก่อนก็คือ P เนี่ยมันจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำถูกไหมครับ ครูเขียนแค่เป็นจุดเดือดก็พอนะ จุดเดือดต่ำแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านล่างนี้คือ จุด เดือด สูงถูกไหมครับจุดเดือดสูงนี้นะครับก็จะมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่เยอะจุดเดือดต่ำก็จะมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่น้อยนั่นเอง โอเคนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อใดถูกต้องบ้างเริ่มจากข้อที่1ครับนักเรียนข้อที่1เนี่ยเขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ S อยู่ชั้นบนสุดของหอกลั่นซึ่งเปิดมาถึงก็ผิดแล้วถูกไหมเพราะส่วนที่อยู่ชั้นบนสุดของหอกลั่นนะครับมันก็คือผลิตภัณฑ์ P นั่นเองนะออกมาก่อนถูกไหม ข้อ 1 ก็ผิดละ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ ผลิตภัณฑ์ R ดูนะ ผลิตภัณฑ์ R จะมีจุดเดือดสูงกว่าผลิตภัณฑ์ P ถูกไหม R อยู่ล่างมีจุดเดือดที่สูงกว่าผลิตภัณฑ์ P ซึ่ง P จำนวนอะตอมของคาร์บอนน้อยมันก็จุดเดือดต่ำถูกไหมแสดงข้อ 2 นี่คือถูกเลยนะ ปุ๊บถูกเลยอ่ะได้คำตอบละไปทำข้อถัดไปเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เนี่ยมันผิดตรงไหนบ้าง มาดูต่อครับ ผลิตภัณฑ์ Q ดูผลิตภัณฑ์ Q นะ จุดหลอมเหลวสูงกว่าผลิตภัณฑ์ R ไม่ใช่นะ R เนี่ยมันต้องมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงกว่า Q ใช่ไหมถ้าเทียบกันเนี่ยดูจากแบบนี้ได้เลย Q น้อยกว่า R แต่ในนี้เขาบอกว่า Q สูงกว่า R ก็ผิดถูกไหมครับ ผิด ดูข้อที่ 4 ต่อครับ ผลิตภัณฑ์ S มีสถานะเป็นแก๊ส ส่วนผลิตภัณฑ์ P มีสถานะเป็นของเหลว ไม่มีทางแน่นอนทำไมครับ เพราะว่า P เนี่ยมีจำนวนอะตอมคาร์บอนเนี่ยเท่ากับ 3 ปกติเนี่ย P มันจะต้องมีสถานะเป็นแก๊สนะครับ ผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ S เนี่ยไม่น่าจะเป็นแก๊สถูกไหมครับ เพราะว่ามันระเหยออกได้ช้าสุด แสดงว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงจำนวนอะตอมของคาร์บอนก็เยอะมากๆเลย มันน่าจะเป็นพวกของแข็งหรืออาจจะเป็นของเหลวก็ได้นะครับ ดังนั้นข้อ 4 ก็ผิดนะ ข้อที่ 5 ครับ ผลิตภัณฑ์ R มีสถานะเป็นของเหลวข้น เหนียวและหนืดมากกว่าผลิตภัณฑ์ S อันนี้ก็ผิดทันทีเลย เพราะว่าตัวที่อยู่ล่างสุดก็คือ S ใช่ไหม มันจะต้องมีสถานะเป็นของเหลวข้น เหนียวและหนืดมากกว่า R แน่นอนนะครับ นี่คือ S ต้องมากกว่า R แต่เขาบอกว่า R มากกว่า S ก็ผิดเลย โอเคนะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อที่ 2 นะครับ โอเค ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยที่มาตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ